เฟกแล้วคือจี้บ่
บ่นะ
คือบ่เอาเพชร
อนาง นางย่าง
คือบ่เอาเพชรนี่ก่อน
เห็นนางอะไรแล้วมันย่างมันตะบาน
กำลังกะเกียมเลยพี่น้องเฮ็ดหยังนี่ มกหยังเนาะ ข้าวสากข้าวประดับดินบ่บัดนี้แม่ หึ
ภาษา
ข้าวประดับดินแล้วแล้วเนาะ
ประดินแล้ว
เอาแม็กเนบอย่างดีพี่น้อง
เราอีกครั้งเราแถวเราได้ไหม หาไม่รู้จะได้ไหม
เขาสิแกะกินเป็นบ่ครับ
โบราณดิ
นี่ก็เขียนชื่อเขียนหยังใส่พี่น้องเอ้ย กะเกียมมื้ออื่น ใส่บาตรเนาะ พ่อใหญ่ก็วิทย์หลานแงบแงบแงบอยู่ มื้อเช้าเลย
มันบางอย่างอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs>
นอน
กะเกียมเครื่องพี่น้อง
ไม่ตรงเลยครับ
ประมาณนี้เนาะ แม่ใหญ่เฮ็ดตามฮีตคองประเพณี บรรพบุรุษเพิ่นพาเฮ็ดแต่เก่าเนาะ ปีหนึ่งมีสองเทื่อ เฮ็ดให้ ผู้ที่ จากไปแล้ว <laughs> รุ่นลูกรุ่นหลานก็เฮ็ดต่อไปพี่น้องเอ้ย
ลงรับไป
ลงรับไป
คิดถึงบุญคุณคุณพ่อคุณแม่
บุญคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่า
ผู้คนนั่นแหละพี่น้อง มาเอานำกันนั่นแหละ มากินนำกันนั่นแหละ อันได้กินคือเพิ่นเราเลย ได้กิน
หาเบิ่งไหม
แมวเหมียว
แล้ววิ่งก็วิ่งจนลงพวกรอ มาแอนมาแอนมาบ้านนั่นเลย
ต้มน้ำยังนี่
ต้มไม้
ต้มทำไมครับ
มันจืดบ่
จืดหรือเปล่าจ๊ะ
แล้วต้มไปเลย
โอ้ลืมเอาถุงยางมาเนาะ มาใส่มันเลย แมวเฮ็ดได้
เอาถุงยาง
ให้แล้วมันก็
อย่างเงี้ย เรา
คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คันไผฮู้ยาปัวผี ให้คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ สิหามาใส่ ผีแปวเอียนคือเก่านะเจ็บอีกแล้วมัน <laughs> บ่ดีอยู่เช้า ไผมี วันที่16ก็สิได้ลงไปปาดเอาจริงจังเนาะ ทนบ่ไหวแล้วเจ็บแบบ มือแม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเนาะ เพิ่นว่าตาลายว่าคอยถ่ายเนี่ยวะ
ใหญ่พ่อแม่กัน รอตัว
พ่อ บางแล้วลืมเลย
ปรุงแม่นางหม้อใหม่ละ เอาสิต้มน้ำแม่นี่
ต้มเลยนะกินรส
อ้าวกินน้ำร้อนนะพี่น้อง
กูต้มแล้ว
มีชื่อข้างแน่นะ ชื่อก็บ่เคยเห็นครับ เฮ็ดให้งัวบ่แม่ เว้าได้ไหม เฮ็ดให้งัวพร้อมบ่
เฮ็ดให้งัวแด
เฮ็ดให้งัวแล้วก็เฮ็ดให้ผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะ เฮ็ดปีหนึ่งเฮ็ดสองเทื่อ ครับเฮ็ดกันมาประเพณีลาวเฮาพี่น้องเอ้ย
นอนบ่ตูเบิ่งนะ อันนี้จื้อได้บอกนอนเฉย
เอาไปรีบใส่ลูก ตัวนี้อันนั้นก็
ต้นก็เฮาเฮ็ดแล้วเนาะ
เอาไปรีบใส่ลูก มื้อเช้ายาวใส่อย่าลืมได้โง่
แล้วแหละมา
เตรียมเครื่องไว้ใส่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
มันใส่สารหนึ่งเลย เอามันโยกที่เมื่อไหร่
กบโดบอยู่นี่ก็ได้ <laughs> เต็มกล้องอะเนี่ย <laughs> ต้อง
เอามาไกลเลย
ผู้สินเขียว น้องสาวหล่านะ เป็นอะไรอาจารย์ไป
ตกคือเก่า
ไผใครแน่แล้วบ่ เอ้า ให้แม่ใหญ่เว้า อันนี้
ตกแห้ง
เฮ็ดบุญแบบใดแม่
จนแดงหมดอันนี้ค่ะเรารู้จักได้ผลสำคัญได้ผลเดี๋ยวนี้ เอาลงไปเลยวางตกแต่หัวลงมาเจ็บหัวให้บาด
เอาให้แม่ใหญ่เว้าดูนี่
ว่าอะไร
บุญนี่นะเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนี่นะ บุญนี่เฮ็ด
บุญห่อข้าว
บุญห่อข้าวเนาะ ข้าวสากบ่หรือประดับดิน แนมมาทางเพจนักว่า ข้าวสากเนาะข้าวประดับดินแล้วแล้วเนาะ
นั่งก็
เจ็บแข้งเจ็บขา
บุญห่อข้าวสากเจ็ดเดือน10เพ็ง
10เพ็ง เฮ็ดทุกปีเนาะ
ทุกปี ปีนี้ยากหลาย
ยากหลายบ่ได้เฮ็ดข้าวต้ม
เฮ็ดข้าวต้มขนมยากหลาย
ยากหลานได้หลานน้อยพี่น้องเอ้ยหลานให้หลานก็ได้
ให้เป็น
หลานก็หลานให้เป็น
ข้าวต้มมกขนมมก
ยากผู้
ไปซื้อเอา
พ่อเฒ่าบ่ได้ปะสายโอ้เลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้หาวิทย์แวบๆอยู่
เอาไปนี่ใช่ เอามาเป็นเก่าเลยห้อย
บอกว่าเดี๋ยวไปหอยอยู่ผูนะ
เตรียมเครื่องมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
ของมันนะ
แม่ได้